อันนี้มาดูรีวิวการออกตัวของเจ้าอีแตนซิ่งครับ จากการ ใส่เกียร์ low ครับเพื่อช่วยในการ ออกตัวแบบสบายครับไม่ต้อง มาดูสุดยอด อันนี้ประมาณ เกือบ2 ตันครับผมขึ้นเหยียบ ดูการออกตัวก็รู้แล้วว่าหนัก สำหรับคลิปนี้จะพามาดู การทำงานของเกียร์ low ครับ ว่า ใส่แล้วมันเป็นยังไง เหมาะกับการใช้งานแบบไหนครับ นะครับไม่ต้องไปใส่บูครับ เอาเกียร์ low ครับ ช่วยดึง การทำงานนะครับ ไม่ต้องใส่เกียร์พร้อมกันเลยนะครับเดินหน้าก็เดินหน้าถอยหลังก็ถอยหลังครับ สำหรับการใช้เกียร์ low ไม่ใช่เกียร์ four wheel four wheel จะขับเคลื่อน4 ล้ออันนี้เกียร์ low จะช่วย การบรรทุก แบบสบายๆครับไม่ต้อง แต่เหยียบแรงไม่ได้เด้อ ต้องไปปล่อยตาม step มัน ไม่ใช่ step ตุ๊กๆนะ step มันบนรถ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับจินบ้านนอก ยังไม่ดังครับ ผมจะถ่ายลงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะมีคนดูนะครับ สำหรับอาชีพในการเกษตรของเรา วันนี้ก็ได้มาทำงานกับเขาครับ วันละ350ถ้าเบรกด้วยก็350แต่แล้วแต่เขาจะให้นะครับ แต่ต้องขอย้ำก่อนนี่ไม่ใช่ตุ๊กๆผมนะครับ นี่คือลูกพี่ครับ ที่ผู้ว่าจ้างผมนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ ผมก็ จะมาลองทำงานด้วย แล้วก็ ตกงานด้วย โควิดมันเยอะ ครับ นึกว่าไม่ทันมาดูการชมงาน ระบบของเกียร์โลครับ ว่าจะช่วยแบบไหนนี่มาดูครับ ช่วยในการ ขึ้นอย่างนี้แหละครับ ที่ติดกันมาก็อย่างนี้แหละครับ เพื่อความขึ้นเนิน และก็ใส่ บรรทุกครับ ถ้าไม่มีเกียร์โลอาจจะดับกลางอากาศนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขึ้นได้แล้วครับ ฝากผลงานผมนะครับจินบ้านนอกครับผม ก็ เดี๋ยวบ่ายก็จะมาลงงานต่อครับ คลิปนี้ก็ประมาณเกือบ2 ตันนะครับไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับ